Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอนซื้อกับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะเราปรับลดราคาลงแล้วค่ะสำหรับ PORSCHE CAYENNE สามจุดศูนย์ E-HYBIRD ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงแพงมากๆ ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านเลย แล้วคลิปก่อนที่ยินรีวิวไปตั้งราคาอยู่ที่ สามจุดสี่เก้าเก้า เท่านั้น แต่วันนี้นะคะเราลดราคาไปเลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ เรียกได้ว่าราคานี้เนี่ยคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ลูกค้าลองไปเช็คดูในตลาดได้ เพราะ Breyton Sure ของเราขายถูกที่สุดในตลาดแล้ว เราค่อยกลับมาซื้อกับยีนค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Kevlar ทั้งหมดเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำ พร้อมกับ Daytime Running Light คันนี้ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มี Light System ล้อแม็ก Porsche ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีเขียวเด่นชัดนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เลย และกระจกมองข้างก็เคลือบ Kevlar มา มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ พร้อมกับ Blind Spot ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับระบบ Comfort Access เข้าออกรถอัตโนมัติโดยไม่ต้องหากุญแจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลย ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับโทนสีดำค่ะ เบาะหุ้มด้วยหนัง เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง สิบสี่ ทิศทางเลยค่ะ แล้วก็ memory ได้อีก สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ พวงมาลัย multifunction แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้จากพวงมาลัยเลย แล้วก็ยังมาพร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift ค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Tiptronic S ค่ะ หน้าจอชุดมาตรวัดนะคะ มีมาให้แบบสปอร์ต และก็ยังมาพร้อมกับระบบ Head Up Display อีกด้วย จอกลางขนาดใหญ่ค่ะ สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถ touch screen ได้ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ มี Navigator ในตัวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง ห้า โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด e-power Hybrid Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเอง คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งมาพร้อมกับ Piano Black สามารถ touch screen ได้ทุกปุ่มเลยนะคะ เรียกได้ว่าหรูหรา ฟังก์ชันเนี่ยให้มาแบบครบๆ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ พร้อมกับช่วงล่างที่เป็นโช้คถุงลมค่ะ นุ่มนวลในความเร็วต่ำ แน่นหนึบในความเร็วสูงนั่นเองค่ะ เขาจะปรับสภาพโช้คของเรานะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าสมรรถนะในการขับขี่ของคันนี้ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยค่ะ พร้อมกับแรงม้าที่สูงมากๆ แรงบิดของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เหยียบปั๊บไปปุ๊บแน่นอน คันนี้ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟค่ะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีม่านกันแสงแดดมาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ออปชั่นทุกอย่างนี่แบบให้มาแบบครบๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับประตูแบบ soft close นะคะ ประตูดูดนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านห้องผู้โดยสารก็มีแอร์แยกด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีช่องที่เสียบสาย ยู เอส บี ซี นั่นเองค่ะหราแล้วก็นั่งสบายมากๆเลย มีพื้นที่ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆ แล้วก็ headroom เนี่ยคือแบบเหลือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ตัวใหญ่หรือว่าตัวสูงนะคะ คันนี้นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ เบาะไร้ตำหนิไม่มีริ้วรอย คันนี้พร้อมใช้งานรอแค่คุณมาเป็นเจ้าของเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมท้ายรถกันต่อเลยนะคะ ท้ายรถมาพร้อมสปอยเลอร์หลังถึง สอง ชั้น ชุดแต่งก็จะเป็นแบบเคลือบ Kevlar ทั้งหมดเลยค่ะ ได้มาเป็นท่อคู่ทั้งสองฝั่ง ภายในนะคะ เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลย เป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบว่าหรูหรา luxury อเนกประสงค์ทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นรถที่แบบยอดฮิตยอดนิยมในกลุ่มซุปเปอร์คาร์นะคะ เพราะเขาอ่ะสามารถจอดในช่องซุปเปอร์คาร์ในห้างได้เลย โครงสร้างด้านหลังนะคะ หัวน็อตยังอยู่ครบเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบอยู่เต็มๆเลยค่ะ คันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยแงะใดๆทั้งสิ้นเลย เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ e-hybrid นะคะ เขาก็สามารถวิ่งโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ สามารถวิ่งได้ระยะทางถึง สี่สิบสี่ กิโลเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งขับดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันต่อ คันนี้นะคะเป็นรถนำเข้าแบบ สามสิบสอง ค่ะ ออกจากศูนย์สไปเดอร์นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า หก สูบ สามพัน ซีซี แรงม้าของเขาสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเลย แล้วแรงบิดของเขา เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าเร็วแรงสมกับเป็นรถซุปเปอร์คาร์จริงๆค่ะ ห้องเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลย ฝากระโปรงไม่มีแกะนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เดิมจากโรงงานของ Porsche เลย ยินย้ำราคาอีกทีหนึ่งค่ะ คันนี้เราขายเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ลดราคามา หนึ่งแสน บาทแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถที่ถูกที่สุดในท้องตลาดต้อง Breyton Sure เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ยินลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์